สวัสดีครับ ผมรชตะอุ่นสุข คลังจังหวัดบึงกาฬครับ หลักใหญ่ใจความของโครงการนี้นั่นก็คือ หนึ่ง มาช่วยพาลดภาระค่าใช้จ่าย ของตัวประชาชนเนาะโดยที่รัฐบาลเนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งกับอีกหนึ่งมิตินั่นก็คือมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพอเวลารัฐบาลอัดฉีดเงินจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ล้านเข้ามาในระบบใช่ไหมฮะ ประชาชนออกอีกครึ่งหนึ่งอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านในระบบเป็น แปดหมื่นแปดพัน ล้านในระบบ แล้วก็กระจายไปอยู่กับตามร้านค้า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการเขาเรียกอะไรฮะความหมุนของเศรษฐกิจในฐานรากเนี่ยก็จะมีการหมุนมันก็จะช่วยกันเป็นการเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศ โอ้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ถ้าต้องอธิบายให้โดยง่ายเนาะก็ต้องก็ต้องแยกระหว่างประชาชน กับกรณีร้านค้าออกจากกัน ประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าไปสมัคร ที่แอปเป๋าตังเนาะซึ่งจะมีระยะเวลาของการสมัครนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบ นะครับตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมมีเวลาเสียสิ้น เจ็ด วันพูดง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องเข้าไปดำเนินการสมัครคนที่เคยสมัครอยู่แล้วก็แค่ reactivate ก็คือยอมรับกระบวนการก็คือได้ได้สิทธินั้น สำหรับร้านค้าเนี่ย ร้านค้าที่เคยอยู่ในเฟสเดิมเฟสที่ห้าเนี่ยนะครับแล้วคุณมีแอปถุงเงินอยู่แล้วเนี่ยนะวิธีการง่ายๆคือคุณเข้าไป reactivate ก็คือเข้าไปดำเนินการที่จะ ยอมรับโครงการนี้นะครับกระบวนการของ ธนาคารกรุงไทยก็ใช้เวลาการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าคุณได้เข้าร่วมโครงการ ส่วนของร้านค้าใหม่ก็จะแยกเป็นสามประเภทให้เข้าใจอย่างนี้เลยนะแยกเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งคือร้านค้าธงฟ้า นะครับร้านค้าธงฟ้าที่รายได้ถ้าจำไม่ผิดเลยนะก็คือหนึ่งล้านแปดแสนบาท ถ้าไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ยเข้าได้เลยนะครับสามารถเข้าได้เลยก็ไปดำเนินการสมัครผ่านธนาคารกรุงไทยซะ ร้านค้าที่สองก็จะเป็นร้านค้าประเภทกลุ่มธุรกิจเฉพาะ กลุ่มธุรกิจเฉพาะในที่นี้เนี่ยให้คำจำกัดความง่ายๆนั่นคืออะไรนั่นคือธุรกิจที่จำเป็นจะต้องมีเอกสารทางราชการประกอบเช่นร้านนวด หรือการขับรถโดยสารสาธารณะสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการร้านนวดสปาท่านก็สามารถที่จะไปสมัครที่ธนาคารกรุงไทยได้เลย โดยที่ธนาคารกรุงไทยก็จะมีระยะเวลาในการตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยธุรกิจของคุณมันถูกต้องตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการไหมก็จะมีการแจ้งให้ทราบภายในสามวันทำการนะครับแล้วก็ กลุ่มที่สามนั่นก็คือกลุ่มร้านค้าทั่วไปปลีกย่อยซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างธนาคารกรุงไทยและกระทรวงมหาดไทย โดยที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการแจ้งไปยังอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆว่าร้านค้าไหนๆที่อยากจะมีส่วนในการเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนั่นก็คือตัวกำนันผู้ใหญ่บ้านในการรับรองพอรับรองเสร็จก็เอาเอกสารอันนั้นน่ะไปลงทะเบียนกับธนาคารกรุงไทยซึ่งระยะเวลาของการลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับนั่นก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าที่ผ่านมาแล้วก็จะสามารถลงทะเบียนไปได้จนถึงวันที่สิบเก้าธันวาคม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็อยากจะกระตุ้นให้ทางผู้ประกอบการนะครับรีบดำเนินการเพราะว่ากระบวนการของการใช้สิทธิ์เนี่ยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้ โอ้เราเราทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนเนาะเราต้องมีทัศนคติหรือมุมมองในแง่บวกกับเรื่องนี้ก่อน เราต้องทำความเข้าใจว่า หน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะไปเก็บภาษีย้อนหลังเลย ต้องทำความเข้าใจเลยนะครับการเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยจะไม่มีการไปเก็บภาษีย้อนหลังใดๆทั้งสิ้นและในทางกลับกันเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการเสียภาษีอยู่แล้วถ้าคุณมาทำมาหาได้หรือคุณรายได้ถึงเกณฑ์เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องเสียภาษีแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณก็ต้องทำบัญชีรับจ่ายว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณมีบัญชีรับจ่ายเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่แต่ยืนยันได้เลยครับว่าโครงการนี้เนี่ยไม่มีการไปเก็บภาษีย้อนหลังแน่นอนครับผม โอเคทำความเข้าใจ ในประเด็นนี้ง่ายๆอย่างนี้คือท่านรู้ไหมว่า คนที่เป็น member หรือ user ในเป๋าตังเนี่ย สี่สิบล้าน user นะ ไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กินจำนวนประชาชนหลายคนแล้วล่ะหลายกลุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลได้แบ่ง ประชาชนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กับกลุ่มหนึ่งที่ถืออ่ามีแอปเป๋าตังหรือเคยใช้สิทธิ์ตามโครงการเดิม รัฐบาลก็เลยกำหนดเงื่อนไขว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้สิทธิ์ตามโครงการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะให้สิทธิ์ในเดือนของอ่าพฤศจิกาและธันวาเช่นเดียวกันนะครับก็คือเพิ่มวงเงินไปให้อีกเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็รวมกับเงินจำนวนเก่าที่จะมีได้อยู่แล้วแต่ละเดือนก็ให้ใช้ไปตามโครงการนั้นนะครับกลุ่มนั้นก็จะได้รับสิทธิ์ตามอันนั้นไปแต่สิ่งหนึ่งต้องทำความเข้าใจว่าหากจะมีกลุ่มประชาชนที่ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนอันนี้ก็ต้องใช้คำว่ารัฐบาลก็ต้องต้องพิจารณาว่ารัฐบาลจะมีโครงการถัดไปอย่างไรแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองโครงการนี้ก็จะครอบคลุมประชากรคนไทยเกือบครบแล้วครับ อ๋อไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำเข้าใจอย่างนี้นะจริงๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยเรามันเป็นเงินแค่ถ้าภาษาชาวบ้านเนาะมันเป็นเงินสดที่อยู่ใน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 แอปพลิเคชันเนาะมันไม่ใช่เป็นลักษณะที่เราจะต้องเอาเงินไปเอาเอาข้อมูลไปแลกเอาเงินมาไม่ใช่เราต้องการที่จะเข้าสู่สังคมที่เป็น cashless society เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าโครงการนี้ เป็นการชำระเงินผ่านระบบดิจิทัล ต้องเข้าใจแบบนี้ไม่มีการชำระเงินเป็นเงินสดและการไปทำไปไปแลกเป็นเงินสดเนี่ยเป็นการผิดเงื่อนไขด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็จะก็จะทำไม่ได้แล้วสิ่งสำคัญคือโครงการนี้ก็ก็จะมีการจูงใจ ให้กับคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นผู้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นแตกต่างจากผู้ที่ไม่ได้ยื่นบัตรอ่าไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดก็ขอขอโอกาสพูดไปเลยแล้วกันนะก็คือว่าถ้าคนที่ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีท่านก็จะได้รับสิทธิ์จากทางราชการเนี่ยจากทางภาครัฐเนี่ยนะ สองพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีก็จะได้รับ สองพัน บาทถามว่าทำไมต้องแตกต่างผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้เกิดความแฟร์กับคนที่ contribute เนาะก็คือว่า เป็นการจูงใจให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาสู่ระบบภาษีมากขึ้นรัฐบาลจึงทำลักษณะนี้แล้วก็ใช้ได้วันละสองร้อยบาทเนาะก็ต้องไปคนละครึ่งกันแล้วก็ใช้ได้ทั้งโครงการจนไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับลักษณะเป็นอย่างนั้น ประชาชนเนี่ยสิ่งแรกคือท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับการลงทะเบียน ยี่สิบ ตุลาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลามีเวลา เจ็ด วันนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมอย่าลืมที่หนึ่งคืออย่าลืมลงทะเบียนและสองท่านต้องใช้ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนถ้าไม่ใช้ไม่ได้สิทธิ์นะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะครับสำหรับประชาชน สำหรับผู้ประกอบการครับ ผมอยากจะเชิญชวนครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลตั้งใจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและต้องการความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างยิ่ง ประเทศไทยนะครับจะฝ่าฟันวิกฤตและก็จะตั้งไข่ได้เราอยากจะเปลี่ยนประเทศได้ใน quarter ที่สี่นั้นเนี่ยเพื่อที่จะพยุง จี ดี พี ให้ให้ให้กระเตื้องขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายประชาชนเข้ามาใช้หารครึ่งกับรัฐบาลผู้ประกอบการต้องเข้ามาใช้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เงินนั้นเป็นพายุหมุนของเศรษฐกิจรบกวนทุกท่านนะครับมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจกับพวกเราและเราหวังว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวท่านกับทั้งตัวประชาชนและสุดท้ายเป็นประโยชน์ของประเทศขอบคุณครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา